สวัสดีครับ เสี่ยนนท์นะครับผม
ผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี ผู้ที่มีบารมี
วันนี้ขออนุญาต
ผู้บุญ
แจ้ง ทางเสี่ยนนท์นะครับ ตอนนี้ ยังไม่ได้ไปวงแล้วเพราะช่วยแม่หน่อยทำงานก่อน
ครับผม
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบหกนี่ก็จะ ทำพิธีขึ้นศาล
ครับ
เนาะแล้วก็วัน นั้นก็เลยมันพอกระเทิน
ครับ
ก็เลยอยู่ซอยเราขับรถขับลาไปหันไปนี่
ครับ
ในช่วงพ่อเอกไปงาน
เราได้อยู่เป็นหมู่แล้ว
แมน
ครับ ดีใจบอกกับพี่น้องเอฟ
เออ
ซี แฟนคลับอยู่นี่แหละว่าโอ้ยปลื้มใจ แทน พ่อโจ แม่นุชแทนพ่อเอกแม่หน่อยแทน เอฟ ซี แฟนคลับ
ข้อยยังจำเราได้มือแรกที่เราว่า ผมหลับตาลง
ครับ
ผมเห็นบ้านหลังบักใหญ่ เห็นรถคันงามๆเราบอกอยู่ขอกงัว
แม่น
จำจำได้บ่มือแรก
จำได้
ก็จำได้ตลอดเลยนะ
มาเฮ็ดอัน มาอันฮับอุ๋งอิ๋งมื้อแรกมาเบิ่งบ้านผู้เฒ่าเต็ม
แมนแมน มาเบิ่งบ้าน อืม
ผมพากันถือกล้อง
อืม
ย่างไล่ๆๆๆมานี่ละมื้อนี้
อืม
ป่าหญ้าเด้ครับพี่น้องเป็นเป็นหญ้าหญ้าต้นที่เพิ่นปลูกให้งัว
เป็นหญ้า หญ้าต้นเขาปลูกเขาปลูก
ครับ
อืม
ข้างหลังก็เป็นคอกงัว บ่คิด
ป๊าดเนาะ บ่คิดว่าสิ แค่นั้นแหละระยะเวลาสองปีเลย สองปี
นี่มกรานี่ฮอดสองปีแล้วนี่อีขวบสองปีแล้ว
อ่ะ ถือว่าสองปี สุดยอดพี่น้อง
อย่างหนึ่งก็ต้องขอบคุณนี่ครับพ่อสร้าง
อืม
ตะเกียบสร้างบ้าน
นี่ สุดยอดเลย
ครับผม สวยงามมากผมมาย้ำเลยผมมาถ่ายคลิปย้ำเลยผมย่องแต่ว่าสร้างว่า ฝีมือสุดยอด
เราอยากให้ผมไปชัยภูมิพี่น้องเลย
รายละเอียดเราสุดยอด
ผมมีโอกาสผมอยากให้เราไปเฮ็ดให้จักอันหลายยังว่าจักหลังหลายยัง
ข้อยบ่มีโอกาสดอกเลาบ่ไปเฮ็ดให้
ผม
ข้อยต่อเลาคักโพด
ผมก็มาเรื่อยๆเนาะมาเห็นตั้งแต่เราใส่ฐานรากตั้งแต่เราเฮ็
โอน
อืม
ดอิหยังเรา เป็นงานที่เนียบ
อืม
เนียบมาก
<laughs> แล้วก็
เป๊ะ
แล้วก็เป็นช่างที่ดราม่าลงบ่อยที่สุด แต่ลิตนเราอยู่เด้ เราก็ผ่านมาได้เนาะ
ว่า ทุกวันนี้ไม่ค่อยกลัวแล้ว
มีอยู่บ่
เออชินชินโอ้
มีอยู่บ่
บ่ครับคือมันรุ่น
ยทำไมทำช้าทำไมนู่นเนี่ยจะ
แมนแมนทำไมทำไมทำช้าทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ครับ
เออเอาจริงๆ ทำไมทำช้าจังเลยทำไมไม่เสร็จสักที ทำไมหลังคาไม่มุงสักทีน่ะ
แมนครับ
มีตลอดแต่แต่พอสั่งเรา
มีตลอดครับ
สุดยอดอีหลี
คอยเฮ็ดทุกอย่าง
บอกครับคือถ้าเกิดเราเราคือมันมีเหตุผลแล้วมันเป็นเรื่องจริงของมันเราก็ไม่ได้กลัวว่าที่จะตอบคำถามเราก็มีหลักฐานว่าทำไมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เพราะว่าตอนนั้น
อืม อืม
ช่วงนั้นที่สั่งมาเลยครับหลังคาพวกนี้ครับมันจะหายากเองหายากมากรู้สึกว่าปกติต้องหกเดือนของหมิงมาประมาณสักสามเดือนนะครับ
อืม
มีคนเขาเขามีคนคือเอ่อให้เจ้าถามบ่ได้บ่ไหวสินะเขาเลยไปเอาหลังคาแล้วพอดีมันก็เป็นรอบมันก็มาหาเขาพอดี
อืม
มันก็เลยได้มาก่อน
เป็นโชคอีก
ปกติจะประมาณหกเดือนช่วงนั้นประมาณหกเดือนครับอันนี้หกเดือนแน่นอนเลย
อืม
ครับ
นะอันนี้ก็จะได้มาเร็วกว่าปกติไป ก็ถือว่าโชคดี
เข้าไปข้างในเย็นเย็น
ของเพิ่น
คือเข้าไปในเรือนแบบ
ครับโชคดีของผมนำ
ซุ่มมันเย็น
โอ้ย บอกบ่ถูก สุดยอด
แล้ววันนี้ก็มาถึง
ครับแล้ววันนี้ก็มาถึงครับ
อืม อีกไม่กี่วันนี่แหละ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ครับ
เอ่ออุ้งเข้าวงการในหมอลำมาในช่วงช่วงนี้มั้งเพราะว่าที่มาออดิชั่นอยู่นี่บ้านหนองคูแถวๆนี้ล่ะผมจำเลยว่าปีนั้นหนาวมาก
ปีใหม่อุ๋งอิ๋งไปใช่
หนาวจริงๆ
วันที่ ห้าธัน
นี่น่าจะไปปลายปีครับ
ไปปลายปี
ไปปลายปี
ช่วงธันวานี่แหละช่วง
ช่วงธันวาครับ
เรามาจากเมืองเลยวันนั้นน่ะ
มาจากเมืองเลยห้าร้อยหกกิโล
เดี๋ยวพี่น้องครับ อืม ขอบคุณพี่น้องปกไปอะไร
ที่มาเล่นอยู่บ้านหนองคูหมู่ห้า
อืม
ซัมนี่ เอ่อเพราะว่าผมจำได้เพราะปีนั้นน่ะ คือประมาณมีนาแบบปีหน้านี่ ผมสิไม่มีมีหมอลำพอดีเฮ็ดบุญให้แม่นะ ผมไปเอาอ่าวงเมนงลอยมา
ครับ
ผมก็เลยมาเบิ่งเอ้ยเขาเฮ็ดจังไดกันไอ้หมอลำแล้วทำยังไงกันจังซี่นะผมบ่เคย
เออ
ครับ
จ้างหมอลำบ่เคยเบิ่งบ่เคยเฮ็ดนะ
ครับ
ผมตั้งใจว่าสิมาเบิ่งมันนั้นหนาวหนาวมากๆ ผมเลยบ่ออกมาจากเรือนเลย
ครับ
ลมแห้งขนาดจำได้เพราะว่าที่จำได้นะนะ
อืม มื้อนั้น
ที่จำได้ว่ามีว่ามีเราก็คือ ช่วงอาทิตย์ถัดมาหรือประมาณสักไม่ไม่อาทิตย์สองอาทิตย์แหละคนชาวบ้านให้เจ้าก็ซาว่าโอ้แบบ อ่า
อุ๋งอิ๋ง
องค์หญิง องค์หญิงลูกลูกพระเอกคือคือผมผมเป็นคนนั่นนี่นะครับ
ไปอยู่สาวน้อยนู่นนี่นั่นบ่
แมนแมน
ครับ
ดังขนาดจั่งซี้บ่
คือ
เออ
คือเพิ่งนี่จะว่าเบิ่งในในใน YouTube ให้เจ้ากะได้เขาเบิ่งเนี่ยเป็นจังไดจังซี่นะครับผมผมบ่ฮู้จักสาวน้อยผมบ่ฮู้จักหมอลำผมไม่รู้จักหมอลำ
แต่แต่กี้อยู่อยู่ใกล้กันก็บ่ได้ บ่จักกันแม่นบ่อืม
บ่บ่ฮู้จักกันเพราะว่าคือเราก็ไปทำงานของเราคือแบบผมไปซุมื้อนี้ล่ะแบบ
คนเว้าง่ายง่าย
ครับ
เราก็ลุกขึ้น
คนละสายงาน
ครับ
คนละสายงานครับ
อืม
แต่ที่จะมาดูหมอลำมื้อนั้นคือว่าที่ตั้งใจจะมาดูสาวน้อยเพราะว่าคือจากเบิ่งว่าหมอลำน่ะเขามีอะไรกันบ้าง แล้วก็คือ
ครับ
อ่ามีค่าใช้จ่ายอะไรแบบไหน แต่ว่าตอนนั้นจ้างจ้างแม่นกน้อยไว้แล้ว
ครับ
อ่าเพราะว่ามีนาอย่างนี้จะจะแสดงแล้วทีนะครับว่าคือว่าเขามีค่าใช้จ่ายอะไรเขาแสดงยังไง
อืม อืม
แล้วเจ้าภาพต้องขึ้นยังไงเฮ็ดอีหยังสินะบ่ฮู้จักครับ
อืม
ครับ
ก็เลยตั้งใจว่าจะมาดูหมอลำโอ้หนาวหนาวมาก ปีนั้นหนาวหนาวหนาวกว่านี้อีก
ก็เลยบ่ได้มา
บ่ได้มากครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็มีข่าวมาแบบที่ที่บอกนี่นะครับผม นี่นะครับว่ามีข่าวมา
ใน YouTube
ใน YouTube เขาบอกโอ้โหนี่ว่าคืนเดียวเป็นล้านวิวเดี๋ยวๆให้ฟังให้เบิ่งแหน่หน้าตาเพิ่นพูดจังไดแล้วก็เสียงเป็นจังไดจังซี่นะครับถึงได้รู้จักว่าอ๋อ
เออ เออ
องค์หญิงอยู่บ้านหนองคูแต่ว่าก็ไม่ได้รู้
เพลงแรกนางจับไมค์ขึ้นไปเนาะ แสงตะเวนจ้าเนาะ
แม่น
ครับ
ทุกคนแล่นกันไปเทิงฮ้าน เสียงสาดเสียงพุ่งเสียงคือยัง
อืม อือฮึ
เนาะ
มันสะ ยิ่งเข้าไปในหู
อือฮึ
ครับ
ยิ่งเข้าไปในประสาทพู้นแหล้ว
อืม
คนต้องแล่นมาเบิ่งเบิดซุคนน่ะ
ครับ
อันนี้ทวนความจำให้พี่น้อง
คงจำให้พี่น้องฟังครับผม
เออ
ครับ
ข้อยนั่งแต่งหน้าอยู่กับบ่าวเอกรัตนบุญ
เดี๋ยวผมที่สัก
ข้อยก็ยังแล่นขึ้นไปเบิ่ง
ครับ
ไปเบิ่งแล้ว อ๋อ อ้าว ก็ได้เว้าอยู่ เออ เสียงดี เสียงดี ก็แค่นั้นก็ลงมา
อือฮะ
ครับ
บ่คิดว่าชั่วข้ามคืนจะมี feedback กลับมา โอ้โฮ หนึ่งคืนคนดูเป็นล้าน
มื้อนั้นปลาค่อใหญ่ถือไลฟ์สด
อืม
ข้อยถือ ข้อยถือกล้องถ่ายคลิป
อืม
มื้อนั้นพ่อโจเลาไปเต้น
อืม
ได้ยินเสียง
ป๊าด
อันได้แล้วล่ะเฮาตั้งแต่ตั้งแต่อยู่เมืองเลยแล้ว
อืม
รับอุ๋งอิ๋ง
อืม
อุ๋งอิ๋ง กับบ่ให้พ่อโจฟังเนาะอันนั้นอันนี้ข่อยอยู่กันสี่คนเหมือนอาภพอามอด พ่อโจข่อยแต่ก่อนไปกันสี่คนเนาะ
อืม
นางก็ส่งคลิปเสียงส่งมือส่งหยังไปให้เบิ่ง พ่อโจก็เลยว่า บ่เป็นหยังดอกลูกมาโลดเดี๋ยวพ่อจะไปเล่นอยู่หนองคู
อืม อืม
ไปหาพ่ออยู่หลังฮ้านโลดจริงไหม มากับพ่อ พอลองใส่ไหมเนี่ยบางคนเสียงดีเฉพาะ
เฉพาะ
อ่าอัดเสียง
อ่า
เสียงดีเฉพาะหน้ากล้อง
อ่า
อันนี้คือเพิ่นลางคนร้องใส่ไมค์เราแทบจะไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
ใช่ไม่มีพลัง
เสียงไม่สาดไม่มีพลัง
ไม่มี power ไม่มีพลังอืม
แม่น ลางคนร้องปากเปล่าเนี่ย
เสียงดี
เสียงดีแต่ว่าเข้าไมค์แล้วมันบ่บ่ตรงกับร่องร่องความถี่ของไมค์
อืม อืม
อันนี้อย่างจากจากเป็นเสียงคือผู้ใหญ่เสียงคือหยังสิแม่
แมน คือว่าแมนเด็กหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
นั่นแหละไปหาไอ้ก็ด้วยครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณพ่อช้างนะครับผม
แล้วเล่าสู่กันฟังใหม่
ก็เลยสำเร็จมาจนฮอดทุกมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาดีหลาย
แมน
ปลื้มใจดีใจประทับใจภูมิใจ
อุ้ยหนาว
เอา นั่นแหละครับพี่น้อง
ยามใดรถสิแล้ว
โอ้เพิ่นนัดอีกตาไฟอีกเก้าสิบถึงร้อยยี่สิบวันพุ่นน่ะ
<laughs> มันหายากปานนั้นน่ะ
แม่มันสั่งนำเข้าไหม ถ้าเป็นรถตู้ธรรมดาปานนี้ข้อยได้ขี่แต่โดนแล้ว
แต่เป็นพวกโตโยต้าอีนี่ธรรมดานี่เนาะ
ก็โตโยต้านี่ล่ะแต่ว่าหากอันนี้มันเป็นรถนำเข้า
นำเข้ามันแพง อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับ เออขี่นี่ละไปก่อนก็ให้โชคตลอดได้ล่ะนี่ เนี่ย หนึ่งหกหกหนึ่งก็ออกเก้าสามสามเก้าก็ออกหกสามก็ออกเหลือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่
อืม
เฮ็ดเวียกซะแม่
เก้าสาม
เฮ็ดเวียกเลยนี่ เจ บี เหลือเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่
แต่แต่เมื่อกี้ออกกลับไปกับไม้นี่ล่ะ
แม่น
ออกดีหลายหักบ่ซื้อไปซื้อแต่อื่น
เอาบ่ซื้อ บ่ฝันเนาะก็เลยบ่ให้โชคแหม่ รถก็ได้
เดี๋ยวก็ให้อยู่ดอก
รถก็ให้โชครถเฮาบ่โชค
รถก็เลยบ่มาฝันมาให้ฝันให้หยังแหม่
ตั้งแต่ออกปลายขาวว่าท่านออกจังๆจังเถื่อน
เออ แต่ว่าป้ายแดงก็เต็มดีหลายติ
สามสี่งวดติดต่อกันปลายแดง แต่ปลายขาวนี่บ่ออกเลยนี่ เดี๋ยวก็ออกงวดนี้ละเอ้า พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ